อุ๊ย เป็ก สัณณ์ชัย คอมเมนต์กลางไอจีเจเจตริน ผู้หญิงในคลิปหน้าคุ้นๆนะ ขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองเลยทีเดียวสำหรับนักร้องคุณพ่อขาแดนเจเจตริน ที่ขณะนี้กำลังมีข่าวร้อนๆเกี่ยวกับข่าวลือเลิกรากับภรรยาสาวปิ่นเก็จมณี แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาเคลียร์ข่าวลือแต่อย่างใด จนทำให้หลายคนจับจ้องไม่วางตา โดยล่าสุดค่ะเจได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์คลิปในขณะที่ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งมีครูหน่องแดนเซอร์คนสวยไปร่วมโชว์ด้วย ด้านแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เพียบ ในขณะที่เป็ก สัณณ์ชัยสามีของธัญญาธัญเรศก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวว่ามีผู้หญิงหน้าเวทีหน้าตาคุ้นๆนะ ทางด้านเจเจตรินได้ตอบกลับว่าจบแล้วขอแถมอีกหนึ่งเพลงด้วยน้องสาวคุณอะซึ่งเป็กก็ตอบกลับไปว่าพรุ่งนี้เจอพี่ชายเขานะครับ อาจจะขอ2เพลงแน่เลย ทั้งนี้ผู้หญิงในคลิปที่เป็กพูดถึงก็คือปุ๊กกี้น้องสาวคนสนิทของเป็กสัณณ์ชัยนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวยังได้เข้ามาคอมเมนต์ร่วมสนทนากับทั้งคู่ด้วยว่ามันไปหน่อย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ